ทุกท่านนะครับกระผมพิทักษ์เดช ชุมไชโยครับในนามของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย แล้วก็ในนามของเด็กและเยาวชนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ หลาย ๆ ครั้งที่ได้ขึ้นไปบนเวทีต่างๆ แล้วก็เห็นว่าท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน แล้วก็สนใจ แล้วก็อยากจะสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนทุกๆคนได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามสิทธิเด็กนะครับ ผมก็มองว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็ เด็กเองอะครับผมเคยเป็นเด็กตอนนี้อาจจะไม่เด็กเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ทำงานล่วงอายุมานาน หน้าก็อาจจะไม่เด็กเท่าไหร่ แต่ผมมองว่าผมที่เคยเป็นเด็กอะครับ ผมจะคว้าทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามา และผมก็เชื่อเหมือนกันครับว่าน้องๆเนี่ยจะคว้าทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นนะครับจะเป็นยังไง และผมก็มองว่าโครงการรักในวัยเรียนนะครับ ยิ่งรักจุดๆๆอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่เด็กๆ อยากจะค้นหามากๆด้วยซ้ำและนี่จะเป็นโอกาสที่สำคัญอีกโอกาสหนึ่งครับผมที่ผมมองว่าเด็กๆจะคว้ามันไว้ แล้วก็โอกาสรักในโครงการรักในวัยเรียนก็เป็นโอกาสที่พร้อมที่จะให้เด็กๆครับได้เรียนรู้ถึงสิทธิที่ตนเองพึงจะได้รับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น การละเมิดสิทธิของผู้อื่นที่เป็นปัจจุบันในขณะนี้นะครับที่เป็นปัญหามากๆคือการละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้านวาจา เหมือนที่ท่านบอกการบูลลี่เอ่ยหรือว่าอะไรพวกนี้ครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เด็กควรจะรู้ แต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ยากที่เด็กจะเข้าถึง แต่ผมมองว่าทุกๆ ครั้งที่ท่านผู้ใหญ่พร้อมที่จะป้อนข้อมูลให้กับเด็กนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญที่เด็กจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง และยังมองอีกครับว่าเด็กและเยาวชนนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นอนาคตของชาติ แต่ผมเคยได้ฟังท่านผู้บริหารของสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าเด็กนะครับไม่ใช่อนาคตของชาติ เด็กคือปัจจุบันของชาติที่ควรจะพัฒนา เพราะต่อไปครับเขาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะเข้ามารับปัญหาบ้านเมืองในอนาคต ผมมองว่านี่ก็เป็นโอกาสที่สำคัญอย่างหนึ่งครับที่เราจะร่วมกันสร้างสังคมที่จะหยุดการบูลลี่ และพร้อมที่จะ friendly กับคนทุกคน ผมมองว่าการ friendly กับคนทุกคนไม่ได้เป็นเฉพาะรัฐบาลที่จะจัดบริการที่เป็นมิตร แต่คนทุกคนก็ควรจะเป็นมิตรต่อคนทุกคนเช่นเดียวกัน เพื่อสร้างสังคมที่เป็นมิตรกับคนทุกคนครับ ขอบพระคุณครับ
นะครับขอบคุณนะฮะ